อยากจะเริ่มลงทุน แต่กลัวว่าจะกลายเป็นผู้ประสบภัย เพราะไม่รู้ว่าลงทุนไปแล้วต้องทำยังไงต่อ
ตอนเริ่มต้นซื้อกองทุนว่ายากแล้ว พอต่อไปเนี่ยกองทุนไหนมีกำไรหรือว่ากองทุนไหนขาดทุน ทีนี้เราจะทำยังไงต่อ ถ้าอย่างนั้นค่ะ เราต้องมีตัวช่วยมาช่วยวางแผนการลงทุนให้กับเรา ตัวช่วยนั้นก็คือ SAM ระบบจัดการพอร์ตการลงทุนบน Asset Mobile App ค่ะ ใช้งานง่ายมากเลยค่ะ เงินลงทุนเริ่มต้นไม่ต้องเยอะแค่ หนึ่งหมื่น บาทก็สามารถใช้งาน SAM ได้แล้วค่ะ โดย SAM เนี่ยจะช่วยแนะนำพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมที่สุดให้กับเรา พร้อมบอกสัดส่วนเลยค่ะว่าควรลงทุนในกองทุนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ พอถึงวันที่พอร์ตการลงทุนที่ SAM แนะนำนะคะ มีสัดส่วนต่างออกไปจากเดิม เช่น สมมุติว่ากองทุนหุ้นของเรานะคะ มีกำไรทำให้สัดส่วนเนี่ยปรับไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ SAM ก็จะมีระบบแจ้งเตือนนะคะ ว่าเราควรจะต้องปรับพอร์ตได้แล้วค่ะคำแนะนำของ SAM เนี่ยจะมาแบบสำเร็จรูปเลยค่ะ เขาจะบอกเลยว่าเราควรจะสับเปลี่ยนกองทุนที่มีกำไรนี้นะคะ ไปเป็นกองทุนไหนและเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ค่ะ ในทุกๆไตรมาสเรายังมีผู้จัดการกองทุนนะคะ มาช่วยคัดเลือกว่ากองทุนที่ SAM แนะนำเนี่ยยังเหมาะสมกับสภาวะตลาดอยู่ไหม ที่สำคัญคือ ถ้าเราปรับพอร์ตตามคำแนะนำของ SAM เนี่ยจะไม่มีค่าธรรมเนียมในการสับเปลี่ยนการลงทุนด้วยนะคะ สรุปคือ SAM ติดตาม แนะนำทำให้แล้วยังไม่เก็บค่าธรรมเนียมด้วยนะ ใจถึงพึ่งได้สุดๆไปเลย
ซื้อง่ายๆ ผ่านแอป @ccessMobile สอบถามโทรบลจ.กรุงศรี ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน